ครับสวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ไม่มีอะไรก็ขอให้ FC ทุกคนที่ติดตามขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเพื่อนๆประกอบกิจการการงานใดๆก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นนะครับเพราะว่าวันนี้จะอยู่หน้าจอหน้าคอม ก็เลย ต้องใส่แว่นหน่อยเพราะ สายตามันไปตามอายุ ก็วันนี้ก็ อยากจะ ขอขอบคุณ ผู้เสียสละที่อยู่ชายแดนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆทหารพี่ๆทหารเพื่อนๆทหารอะไรก็แล้วแต่ทั้งทหารพรานทั้งตำรวจตชด.ทั้งตำรวจ ที่อยู่แถวๆชายแดน ทุกๆนาย ทั้งผู้ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้าน อะไรต่างๆที่คอยประสานงาน เกี่ยวกับคน ที่ต้องอพยพนะครับต้องดูแลสอดส่องบ้านเมืองเพื่อที่จะให้คนในเมืองคนที่อยู่แนวหลังได้มีความสุขจัด ปีใหม่จุดพุ่งจุดพลุกัน นะครับ บางครั้งเราอย่าลืมไปนะครับว่าที่พวกเรายังใช้ชีวิตกันอยู่แบบ สงบสุขได้เนี่ยเพราะมันมีคนอยู่แนวหน้า เราอย่าลืมนะครับบางคนเขาก็ไม่ได้กลับมาเฉลิมฉลองปีใหม่กันมีความสุขกับครอบครัวนะครับเพื่อนๆดังนั้นเราก็ต้อง ให้เกียรติ คนที่อยู่แนวหน้านะครับเป็นผู้ที่เสียสละ ผู้ที่ติดทองหลังพระ เขาไม่มีเบอร์ให้เรากานะครับพวกนั้น บุคคลเหล่านั้นเขาไม่มีเบอร์ให้เรากาเขาไม่ได้ออกมาปราศัยหาเสียง เพื่อที่จะเรียกร้องคะแนนนิยมใดๆ ไม่มีโอกาสมาพูดใส่ร้ายป้ายสีคนนู้นคนนี้เหมือนพวกนักการเมืองน้ำเน่าบ้านเรานะครับ ผมเห็นมาเยอะแล้วทีแรกผมว่าผมจะไม่พูดแล้ว ก็ ขอพูดหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นความจริง ไหมก็ ยังไงก็เม้นได้นะครับเพื่อนๆเม้นพูดคุยทักทายกันแสดงความคิดเห็นกันได้เสรีครับช่องผมอะ ขออย่างเดียวอย่าเม้นด่าเม้น ใช้คำหยาบคายอะไรกันที่มันผิดกฎของช่องทางช่องเขานะครับ ก็ผมเห็นบ้านเมืองวุ่นวายกัน ไม่ว่าจะเป็นศึกสงครามไม่ว่าจะ ชายดุงชายแดนขมุงเขมร อาชญากรในบ้านเมืองเยอะแยะคอร์รัปชันเยอะแยะ แต่ผมก็เห็นมีกลุ่มนักการเมืองออกหาเสียงชูนโยบายจะให้นู่นให้นี้ปลดนู่นปลดนี่จะแจกนู่นแจกนี่ ผมมองดูแล้วผมหดหู่ครับพวกนี้ไม่มีจิตสำนึกใดๆเลยว่าบ้านเมืองเรามันเป็นยังไง เราจะเสียดินแดนหรือจะได้ดินแดนกลับคืน แม่งไม่เคยพูดถึงเลยครับพวกนี้ สันดานนักการเมืองนี่มัน เห็นแก่ผลประโยชน์ของมันจริงๆ ดูอย่างทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานชุดดำ เขารบกันแทบเป็นแทบตายเลย ก็ไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยแทนที่เราจะเป็นน้ำหนึ่ง อันเดียวกันทำหน้าที่แยกทำหน้าที่กันไป แม่งก็จ้องจะเจรจาอย่างเดียวผลสุดท้ายมันก็บอกว่ามันไม่ได้ขอยอมแพ้นะ ไม่ได้ขอเจรจา กับเสียมนะเป็นไงล่ะเพื่อน FC ทุกคนเป็นไงชัดเจนไหม บอกแล้วบ้านเรามันมีไส้ศึก อันไหนที่มันจะเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมือง แม่งไม่ทำหรอกมันเอาเป็นประโยชน์กับผลประโยชน์ของพวกมันทั้งนั้น อย่าไปเลือกมันครับ เลือกมันเข้ามามันเคยพูดไหมว่ามันจะจัดการ เขตแดนระหว่างกับเพื่อนบ้านกันยังไงมันไม่เคยพูด แล้ว MOU อ่ะ มันเซ็นกันเองในสองคน รัฐสภามันก็ไม่เคยผ่าน ผมถามว่าทำไมมันจะยกเลิกไม่ได้ มันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนมันไม่ใช่เรื่องระหว่างประเทศสองประเทศ มันเป็นเรื่องแค่คนสองคน ถ้ามันจะเป็นเรื่องระหว่างประเทศกับประเทศมันต้องผ่านรัฐสภา แล้วก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราองค์พระมหากษัตริย์จะต้องเป็นผู้ลงพระปรมาภิไธย อันนี้เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แต่เพื่อนๆก็ยัง ผมก็เห็นพวกนักการเมืองมันก็ไม่เห็นพูดถึง มันไม่เห็นพูดถึงกันเลยว่ามันเป็น MOU เถื่อนเป็นสนธิสัญญาระหว่างแค่สองคนไม่ใช่สองประเทศ อันเนี้ย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ถ้ามันจะเป็นระหว่างประเทศได้มันต้องผ่านวุฒิสภา เพราะอะไรเพราะวุฒิสภาน่ะพวกสสอะไรต่างๆทุกคนน่ะ ในระบอบการปกครองของบ้านเรามันถือว่าระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ก็ต้องผ่านสส ทั้ง500คน แต่นี้มันไม่ผ่านมันผ่านแค่คนสองคนมันจะไปอ้างว่าผ่านประชาชนทั้งประเทศได้ไงนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเกี่ยวกับบ้านเมืองนะครับ ถามประชาชนยัง ก็ไม่ได้ถามถ้าเพื่อนๆคิดว่าผมพูดผิดตรงไหนก็เม้นมาได้นะครับ มัน ผมเปิดรับครับบางครั้งความคิดของผมมันก็ไม่ได้ว่าจะถูกต้องเสมอไปแต่ มันก็จะมี เสียงมีเม้น ของ FC ต่างๆมารวบรวมกันแล้วก็มาประมวลผลกันว่าเนี่ยก็ประมาณนี้ถูกประมาณนี้ประมาณนี้แล้วแต่ละคนแต่ละเสียงที่เม้นกันมา ผมก็จะเก็บมาเป็นประสบการณ์ว่าอันไหนมันควรเป็นทิศทางไหนผมก็ จะไปประเมินว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับผมผมบอกว่า มันเถื่อนครับ มันเป็น MOU โจร สำหรับผมอะ เพราะอะไรมันไม่ได้เข้าสู่ประชุมวุฒิสภา อะไรต่างๆเลย เซ็นกันเองนั่งกินเหล้าแดกเบียร์กันแล้วก็คุยกันเดี๋ยวเอาอย่างนั้นอย่างนี้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งอย่างง้นอย่างนี้แล้วก็มาเซ็นกัน เป็นไงบ้านเมืองเสียหาย พวกทหารพวกตชด.พวกทหารพรานที่อยู่แนวหน้าทุกวันเนี่ย บางคนเขาไม่ได้กลับมาพบครอบครัวเขา ไม่ได้มาเฉลิมฉลองปีใหม่แต่พวกเราก็ยังกินเหล้ากินเบียร์กันสนุกสนานเปิดเพลงจุดพลุ เฉลิมฉลองกันเยอะแยะเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโซเชียลเนี่ย ข่าวสารมันไม่ทั่วถึงหรือว่าเรา ชินชากับการอยู่แบบสบายไม่รู้ทุกข์รู้ร้อนว่า แนวหน้าเขาเป็นยังไงเขาลำบากกันยังไง หรือเราจะจำแค่ไอ้พวกวาทกรรมพวกไอ้บ่อนทำลายชาติทหารมีไว้ทำไมกูจะตัดงบรถถังพอกูตัดงบรถถังมันก็ไปซื้อเรือดำน้ำกูตัดเรือดำน้ำมันก็จะไปซื้อเครื่องบินกูตัดเครื่องบินมันก็จะไปซื้อกางเกงในอะไร อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้จะว่าไงยังไงก็ ฝากเม้นมากันนะครับว่า พวกเราอ่ะควรจะทำยังไงกัน แสดงพลังยังไงกันกับพวกนักการเมืองพวกนี้กำลังหาเสียงกันอยู่เนี่ย เราเบื่อจริงๆแม่งจะเลือกตั้งดูนโยบายของมันแต่ละคนนี่บ้านเมืองมันปกติที่ไหนอ่ะดูนโยบาย เอาเงี้ยมึงเอาแผ่นดินไทยคืนกลับมาให้แบบสงบสุขก่อนมึงสามารถสร้างกำแพง กั้นรั้วเขมรให้ได้ก่อน มึงบอกจะมาเลือกตั้งบริหารเศรษฐกิจอ่ะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก FC ทุกคนนะครับขอให้มีความสุข ประสบผลสำเร็จให้ชีวิตและครอบครัวเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับปีใหม่ 2569 นี้ สำหรับ FC และผม ก็อายุคงจะเพิ่มขึ้นไปอีก1 ปี ก็ขอสวัสดีทุกๆคนครับ โอเคครับ